หอมหวนกวนใจ เครื่องก็ผัดแค่พอหอมนะครับไม่ต้องเหลืองมาก นี่ครับใส่ไปเลย หอมมาก ข้าวผัดโป๊แตกนะครับโป๊แตกก็คือต้มยำทะเลน้ำใสใส่ใบกระเพราแต่วันนี้จะเอามาทำข้าวผัดรับชมกัน ทะเลก็จะมี หมึกกุ้งหอยนะครับอันนี้ก็จะลวกพอตึงๆนะครับจะไม่สุกมากข้าวที่ใช้ผัดนี่จะเป็นข้าวสวยที่เย็นแล้วนะครับข้าวผัดก็ต้องมีไข่ด้วยมีไข่สองฟอง ข่า ตะไคร้ กระเทียม สมุนไพรนี่แล้วก็โขก กินได้เลย พริกขี้หนู พอ สมุนไพรปลดล็อกนะครับ มานิดหน่อยครับเพื่อความ <laughs> เครื่องที่โขกไว้ หอมหวนกวนใจพริกนี่เราก็จะโขกไม่แหลกนะครับเพราะถ้าโขกแหลกเนี่ยเดี๋ยวจะเผ็ดเกินเอาแค่พอ บุบบุบ เครื่องก็ผัดแค่พอหอมนะครับไม่ต้องเหลืองมาก วันนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย โอเคแล้วนะแบกทาน เดี๋ยวใส่ไข่ ต่อไปก็จะใส่ เครื่องทะเลนะครับใส่ไปเลยโอเค มันจะมีใบมะกรูด ข้าวนะครับข้าวใส่ไป น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาล ผัดแบบไฟแรงนะครับให้แบบหอมกลิ่นกระทะ ต่อไปจะบีบมะนาวนะครับ อืม ต้มยำเปรี้ยวแบบนี้เนี่ย ใบกระเพรา แล้วก็จะมี ต้นหอมนะครับต้นหอม เราก็จะผัดให้ อ่าใบกะเพราสลดนะครับ แบบนี้โอเคจะได้แล้วพอ ตักใส่จาน หอมมาก ข้าวผัดโป๊แตกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เราจะมีเปรี้ยวเค็มเผ็ด ครบรสเลยนะครับในจานเดียวอืมหวานด้วย ก็ไม่ต้องมีนะครับน้ำปลาเพชรก็ไม่ต้องมีอะไรนะครับก็กลมกล่อมแล้วตามชอบเลย ข้าวผัดโป๊แตกขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ส่วนใหญ่นี่ข้าวผัดต้มยำนี่เขาจะใส่น้ำพริกเผานะครับก็ไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ใส่นะ นี่ครับ อืม เปรี้ยว เค็มเผ็ด กลมกล่อม หอยแมลงภู่นี่ เล็กไปหน่อยครับ อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าหอยหด อืมแต่ก็อร่อยอยู่ ไปครับไปครับไปครับ โอ้ อืม ถ้าอยากเผ็ดก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเนี่ย พริกอะ เข้าปากแล้ว อืม อืม เรียกรถดับเพลิงหน่อย